เอาอีกแล้วครับพี่น้องตกอีกแล้ว เออเหงาไปเลย ลากไปรถลากไปเลย ตกขอบครับ ทางแคบไปเลย เลยเลย ขึ้นละ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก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 มา เดินหน้ามาเดินหน้ามา เดินหน้ามาหลายๆก่อนเข้าไปพุ่นเลยเขาบ่สั้นก็เอาหน้าเข้าไป ถอยเหงาไปเอาหน้าเข้าไปพุ่นก็ได้ ไปเลย อย่าบิดไรไม่ตก ทางนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเบื้องข้างหลังให้ เหงาไปเลยเหงาไปเลย เหงาเลยเหงาเลย โอ้ยเทเลอร์ก็ตกหนทางครับ มามามา เออ เอาเลย ฉันฉันเออมาเอา เอาแมคโครมายกรถดำบัดนี้เทเลอร์ตกอีกครับโอ้ย คักไหล มือนี้เขาอ่ะ อ่อนซ้อนสัตว์ครับพี่น้อง เอาแค่นี้แหละครับ ก็อยู่มีเหตุการณ์อีกดอก